ต่างหูเพชรทรงดอกไม้ ความหมายดีๆ และสวยงามมาก สวัสดีครับอิ๊กคิวพ่อค้าเพชรนะครับจากร้าน ilovegems นะครับเรามีสาระความรู้ดีๆนะครับทุกๆวันพฤหัสนะครับและเราก็มีรีวิวจิวเวลรี่เพชรสวยๆแบบนี้นะครับทุกๆวันเสาร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของต่างหูเพชรนะครับต่างหูเพชรนะครับมีใครหลายๆคนอยากให้รีวิวต่างหูมานานแล้วนะครับต่างหูเพชรนะครับที่มีทรงที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้นะครับว่ามันมีแบบไหนกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ต่างหูคู่ที่1กันก่อนเลยนะครับต่างหูคู่ที่1เนี่ยขอประเดิมด้วยต่างหูดอกไม้ทรงคาเมเรียนะครับดอกคาเมเรียนะครับสื่อถึงความรักความบริสุทธิ์นะครับและก็ความปรารถนาดีแบบนี้เลยนะครับรหัสนะครับ ES019 นะครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนัก8กรัมนะครับเพชร162เม็ด 0.79 กะรัตนะครับต้องบอกว่าความไม่ธรรมดาของคู่นี้อีกนิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันเป็นแจ็คเก็ตนะครับเป็นแจ็คเก็ต2ชั้นนะครับสามารถใส่ได้3แบบนะครับสามารถถอดใส่ได้3แบบเลยนะครับ ราคาครับราคาคู่นี้นะครับราคาน่ารักมากนะครับไม่ได้ธรรมดาคือดูอลังการแบบนี้นะครับแต่ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 39,000 บาทนะครับใครสนใจอย่าพลาดนะครับต่างหูสวยๆความหมายดีๆและแถมเป็นแจ็คเก็ตใส่ได้3แบบเลยนะครับ โอเคครับเราไปต่อที่ดอกไม้คู่ที่2กันดีกว่านะครับคู่ที่2เนี่ยเหมือนดอกไม้อะไรครับคู่นี้คล้ายกับดอกไม้ Forget Me Not นะครับ รหัสนะครับ ES049 นะครับดอกไม้ Forget Me Not นะครับตัวเรือนนะครับเป็น 18K White Gold นะครับน้ำหนัก 5.6 กรัมนะครับ Forget Me Not ก็สื่อถึงความทรงจำที่ดีๆนะครับความรักความซื่อสัตย์และความมั่นคงนะครับเพชรนะครับ118เม็ด 0.58 กะรัตนะครับนี่ต้องบอกว่าตัวเรือนสวยแบบนี้เลยนะครับ เพชรสวยแล้วก็ความหมายดีๆตัวเรือนสวยๆแบบนี้นะครับราคาเท่าไหร่ดีครับ ถึง 40,000 ไหมครับ ไม่ถึงครับคู่นี้อยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทนะครับ ราคาดีตัวเรือนสวยอย่าพลาดเลยนะครับต้องบอกว่างานฝีมือของเราเนี่ย เต็มที่เพื่อลูกค้าของทุกๆท่านนะครับไปต่อที่คู่ที่3กันดีกว่านะครับคู่ที่3คู่นี้เคยนำเสนอกันไปแล้วนะครับแต่เราเอามาโชว์ซ้ำอีกรอบนึงก็คือต่างหูดอกพิกุลนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าขายดีไม่แพ้ใครเลยนะครับรหัสนะครับ ES093 นะครับทำไมถึงขายดีนะครับเราไปดูกันเต็มๆดีกว่านะครับต้องบอกว่ารหัสคู่นี้นะครับ ES093 เนี่ยตัวเรือน 18K White Gold น้ำหนัก 3.85 กรัมนะครับ เพชร 14 เม็ดนะครับ 0.80 กะรัตด้วยความที่เต็มของไม้เต็มมือนะครับของเพชรเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้ต่างหูคู่สวยเนี่ยทำให้หูของเราเนี่ยระยิบระยับนะครับและความหมายของตัวเรือนดอกพิกุลนะครับก็คือความรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์นะครับความหมายดีๆและเพชรสวยๆแบบนี้เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับราคานะครับราคาอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทนะครับได้ต่างหูสวยๆแบบนี้เลย โอเคครับ เราไปต่อกันที่คู่ต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ คู่นี้ก็เป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นต่างหูดอกพิกุลที่รุ่นขยายขึ้นมานิดนึงก็ต้องบอกว่าตรงกลางเป็นรุ่นดอกพิกุลเหมือนกันนะครับและก็มีแฉกออกมาขยายขึ้นมาเพื่อความอุดมสมบูรณ์และรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไปอีกหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับเป็นตัวเรือนทองนะครับ 18K Yellow Gold นะครับรหัส ES024 นะครับน้ำหนัก 5.1 กรัมนะครับเพชรนะครับ26 เม็ดนะครับ 0.70 กะรัตนะครับ ราคาครับราคาตัวนี้นะครับไม่ใช่วงนี้นะครับราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาทนะครับใครสนใจอย่าพลาดนะครับ โอเคเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับเราไปดูคู่ต่อไปกันบ้างดีกว่า คู่นี้อาจจะไม่ได้เรียกว่าดอกไม้แล้วกันเป็นคำว่าใบ clover นะครับใบ clover เนี่ยตามความหมายของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเรื่องของความโชคดีนะครับความหมายของความว่าโชคดีก็คือใบ clover 4 แฉกแบบนี้นะครับรหัสนะครับ ES074 นะครับรหัส ES074 นะครับใบ clover สวยๆแบบนี้เลย ตัวเรือน 18K นะครับ white gold 3.01 กรัมนะครับเพชร 26 เม็ดนะครับ 0.27 กะรัตนะครับ ราคาครับราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับ 17,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับอย่าพลาดเลยนะครับต้องบอกว่าต่างหูความหมายดีๆนะครับ Lucky นะครับ Lucky in Game Lucky in Love และ Lucky in Your Life นะครับ 17,000 บาทนะครับ โอเค เราไปถึงต่างหูคู่สุดท้ายนะครับคู่นี้ผมว่ามันเป็นคล้ายๆดอกไม้นะผมเลยเอามานำเสนอด้วยแล้วกันแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันไม่คล้ายดอกไม้เนี่ยก็อย่าว่ากันแล้วกันนะ โอเคครับเราไปดูคู่สุดท้ายกันเลยนะครับรหัส ES072 นะครับ ES072 เป็นทรงคล้ายๆกับดอกไม้แบบนี้เลยนะครับก็อาจจะก้ำกึ่งกันนิดนึงโอเครหัส ES072 ตัวเรือน 18K White Gold เหมือนกันนะครับ 2.93 กรัมนะครับน้ำหนักนะครับเพชร 38 เม็ด 0.24 กะรัตนะครับ สวยๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ดีครับ ราคาคู่นี้นะครับอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทได้ต่างหูสวยขนาดนี้นะครับอย่าพลาดเลยนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับต่างหูทรงดอกไม้นะครับ 6 แบบ 6 สไตล์นะครับ ใครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็จัดไปได้เลยนะครับ และสัปดาห์หน้าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ กับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรคนนี้ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ